ถ้าใครทำมาค้าขายนะคะ ช่วงนี้จะมีคนซื้อนะคะ
ครับ
ของคุณเยอะขึ้นนะคะ เป็นแม่ค้าแม่ขายนี่เฮงเลยช่วงนี้
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แอนหมื่นศรีชี้ดวง
ช่วงนี้ดาวดีมีคนสนับสนุนนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ สังคม คนรอบตัวคนรัก ช่วงนี้สนับสนุนชาวราศีพฤษภค่ะ
อาจารย์หมื่นครับ
อาจารย์ศรีค่ะสำหรับนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ในจังหวะช่วงนี้นะคะ
ครับ
เนื่องจากนะคะ คุณมีดาวคู่มิตรนะคะซึ่งจริงๆแล้วดาวคู่มิตรเนี่ยจะมีทุกลัคนาราศีแหละแต่ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยดาวคู่มิตรที่ให้การสนับสนุนคุณก็คือสังคม
อืม ครับ อืม อืม
คนรอบตัวของคุณ เพราะฉะนั้นหนึ่งถ้าใครทำมาค้าขายนะคะ ช่วงนี้จะมีคนซื้อนะคะ
ครับ
ของคุณเยอะขึ้นนะคะ เป็นแม่ค้าแม่ขายนี่เฮงเลยช่วงนี้นะคะ
ครับ
รวมทั้งอะไรอาจารย์จมื่น
การติดต่อ การเดินทาง
อืม อ่า
จะประสบความสำเร็จง่ายขึ้นเป็นพิเศษ
คนเป็นไกด์ด้วยนะเออ
ใช่ นะครับ ความหมายของดาวศุกร์กับดาวอังคารที่สัมพันธ์กันในเรือนสหชาติในเรือนการเดินทางของชาวราศีพฤษภเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา
เออ
ทุกการติดต่อทุกการสื่อสารจะเกิดความหวานความหอม
เออ
มันจะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับ
ใช่ซึ่งถ้ามุมมองค่ะอาจารย์ศรีเนาะ จังหวะนี้ทุกลัคนาราศีก็ต้องใช้ความซอฟต์นะคะความอ่อนหวานเนี่ยจะทำให้คุณประสบผลสำเร็จอย่างเช่นพฤษภเนี่ยนะ
ครับ อืม ครับ ครับ
พูดอ่อน พูดหวาน อ่ะ คนรัก โอ้โห ช่วงนี้ตายสนิท
ครับ คนที่มีครอบครัว
<laughs>
พาคู่เดินทาง พาคู่ท่องเที่ยว มันจะยิ่งหวาน
อืม อืม
มันจะยิ่งสำเร็จ มันจะยิ่งชัดเจนมาก
อ่า
อะไรที่รออยู่ อะไรที่ติดขัดเนี่ย คุณลองดูครับ
อืม
พาคู่ของคุณ พาแฟนของคุณไปท่องเที่ยว เดี๋ยวข่าวดีมันจะตามมาเอง
อ่าโอเค
นะฮะ การสนับสนุน การเกื้อกูล การผลักดันจากสังคมค่อนข้างชัดเจนแต่ชาวราศีพฤษภเองก็ต้องเข้าสังคม
อืม
ไปหาสังคม
อื ม ถูกต้อง
ไม่ใช่รอให้สังคมมาหาตัว
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าตำแหน่งที่ดาวประจำตัวคือดาวศุกร์อยู่เนี่ยมันอยู่ในเรือนสังคม
อืม
นั่นก็หมายความว่าตัวเราต้องไปเข้า
ออกสังคมถูกต้อง
ใช่
ไม่ใช่ว่า
นะครับ
โอ้โห อาจารย์ไทยแบบว่าแล้วไม่ออกไป
ใช่ อืม
ข้างนอกเลยหรือไม่ต้องติดต่อใครเลย
นอน
อันนี้ไม่ไม่ตรงดวงนะคะ ตัวคุณนะ เป็นปฐมเกณฑ์เนาะ ตัวคุณต้องหนึ่งโชว์
ใช่
แต่งตัวสวยนะคะเป็นที่เขาเรียกว่าไปไหนก็แบบต้องต้องไปเสนอหน้า
ครับ
ถ้าพูดสมัยนี้คือต้องไปโชว์หน้าโชว์ตานะคะ
ใช่
ที่ไหนเขามีงาน เขาไหนเขามีอะไรก็แล้วแต่คุณต้องไป
ครับ
หรือถ้าเกิดเป็นนางออนไลน์ คุณก็ต้องเออไลฟ์ถ้าขายของ
ออกออก ออกสื่อให้เยอะขึ้น
ออกกล้องเยอะๆนะ
ครับ
ไลฟ์สดขายสินค้านู่นนี่นั่นไม่เว้นแต่ละวันหรือเปลี่ยนเพจเปลี่ยนอะไร
ครับ
อันนี้คือความหมายว่าคุณต้องออกหน้าออกตาด้วยนะ
อืมครับ
มันถึงจะเป็นตามดวงนะคะ
อ่าครับ
เพราะงั้น
ใช่
อ่ะ โอเคนะ ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ
ครับ
ช่วงนี้นะคะ ขอให้ได้รับการสนับสนุนจากสังคมและคนรักไม่ว่าจะ
อืมครับ ครับ
ประกอบหรือทำอะไรก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ
ครับ
ดาวดีแล้วก็ต้องมีคนสนับสนุนเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
ขอให้ทุกๆการเดินทาง ทุกๆการเข้าสังคมของชาวราศีพฤษภนะครับ เกิดแต่เรื่องดีๆเกิดแต่เรื่องเฮงๆเดินทางและประสบความสำเร็จเข้าสังคมแล้วได้มิตรที่ดีประสบความสำเร็จครับฝากติดตามและเป็นกำลังใจช่องแอนหมื่นศรีด้วยนะครับ
อืม แล้วพบกันคลิปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ